หลังจากที่เสริมจมูกมาแล้วเราไม่ควรใส่แมสนะ เหตุผลก็คือว่าการที่เราใส่แมสนะคะไอตัวแมสนะมันจะไปกดอยู่ตรงปลายจมูกของเราตลอดเวลาเลยนะคะ เป็น pressure effect นะ อ่ะถ้าเราเสริมจมูกด้วยเทคนิคที่ไม่ใส่ซิลิโคนนะคะ ก็คือมันจะต้องมีการใช้กระดูกอ่อนเนี่ยมาค้ำเป็นโครงที่ปลายจมูก ถ้าเราใส่แมสเอาไว้อะค่ะ ก็จะเป็นแรงกดทำให้โครงล้มได้นะทำให้ปลาย drop ปลายไม่พุ่ง ไม่สวยได้นะคะ ส่วนถ้าเราเสริมจมูกด้วยซิลิโคนนะ การที่เราใส่แมสเนี่ย ก็เหมือนการกดเนื้อจากด้านนอกอะค่ะ คือเนื้อเราอะโดนซิลิโคนกดจากด้านในแล้วระดับหนึ่ง แล้วเราใส่แมสไปกดเนื้อจากด้านนอกอีกเนี่ย มันก็จะทำให้เนื้อเราอะค่ะ บางเร็วขึ้น อาจจะมีปลายแดงแล้วก็เสี่ยงทะลุได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทำจมูกมาเนี่ยหมอไม่อยากให้ใส่แมสเลยค่ะ